เศรษฐกิจพอเพียงครับวันนี้ กับ ผัก กาดขาว ผักกาดครับริมทุ่งครับ นี่ครับบรรยากาศริมทุ่ง อันนี้ปลูกเองครับ ปลูกไม่ยากเลยครับ แปลงก็ ทำแปลงแล้วก็ หว่านเลยนะครับแล้วก็ใช้ ฟางข้าวนะครับ จากทุ่งนาครับ มาปกนะครับ นะครับ อันนี้ผักชีครับ เขียวๆครับปลอดสารพิษครับ สวยๆต้นใหญ่ๆครับ ปลูกเองตามธรรมชาติ ผักริมรั้วริมทุ่งครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ๆเลยครับ ปลอดสารพิษครับ บรรยากาศดีครับริมทุ่ง ริมทุ่งบ้านนอกครับ นี่มาดูต้นใบยาครับ อันนี้ต้นยานะครับต้นใบยาใบยาสูบนะ ครับ หว่านผักกาดด้วยครับแล้วก็ปลูก หอมเลยนะครับ ต้นหอม นะครับ ต้นหอมต้นหอม ครับปลูกเองครับบรรยากาศริมทุ่งครับ มาเกี่ยวข้าวเสร็จก็หว่านผักครับ แค่นี้ก็ไม่ต้องซื้อใครแล้วครับ ครับ ปลูกแตงนะครับ ปลูกแตงอีกเดี๋ยวรอ หอผลผลิตนะจะมาโชว์ให้ดูครับ ครับปลูกริมทุ่งครับ ริมทุ่งนาครับ นี่ครับบรรยากาศครับ โอเคครับ